เออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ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 ขอบคุณมาก
ยินดีกับบิวกิ้นด้วยทุกคน เออ
อ้าวจบแล้ว
ครับ
แล้ว
อ่ะคณะอะไรอะไรเงี้ยคะบอกรายละเอียดหน่อยค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็จบคณะ บี บี เอ ครับผมพาณิชยศาสตร์และการบัญชีหลักสูตรนานาชาติครับผม
นี่ด้วยคะแนนเกียรตินิยมใช่ไหมคะ
ครับเกียรตินิยมอันดับสองครับผม
เย่เป็นไงบ้างคะความสำเร็จ
มันมันมันเหนื่อยเหนื่อยยากขนาดไหนบิวกิ้นกว่าจะได้อันนี้มา
เหนื่อยเหนื่อยครับแต่จริงๆมันก็ผ่านมานานแล้วเพราะจริงๆจบมาสองปีแล้วครับก็ อ่าช่วงนั้นก็เรียนเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็มีปัญหาก็ขออาจารย์อาจารย์ที่คณะเขาก็น่ารักเกือบทุกคนครับผมแล้วก็ทำงานด้วยช่วงนั้นก็ถ่ายแปลรักถ่ายอะไรเงี้ยครับ
แต่ช่วงสองปีนั้นเป็นช่วงสองปีที่บิวกิ้นทำงานหนักเหมือนกันนะ
ใช่ก็เข้มข้นเข้มข้นนะครับแต่ก็ผมว่ามันก็ก็สนุกดีเป็นเหมือนเป็นเหมือนช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ละทิ้งการการใช้ชีวิตหรือว่าได้ประสบการณ์จากการเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะจบ ต่อเลยไหมคะต่อโทเลยไหมคะโท
คิดคิดอยู่ครับผมกำลังคิดอยู่เลยก็มีวางแผนไว้บ้างแต่ว่าก็เดี๋ยวรอรอดูจังหวะครับผม
ค่ะถ้าต่อสาขาไหนสาขาใดเอ่ยคะ
ก็น่าจะต่ออยู่ในอยู่ในวงเวียนของของ business เนี่ยครับอยู่ในการเรียนธุรกิจมัน เหมือนเราเริ่มมาทางนี้แล้วเราก็ค่อนข้างชอบแล้วก็ยังยังมีหลายๆหลายๆวิชาหลายๆศาสตร์ที่เราอยากจะ explore มันเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
ฟากบันเทิงนี่เราเป็นด็อกเตอร์แล้ว
โอ้ยยังยังครับยังครับเป็นแบบตัวเล็กๆครับผม
ค่ะขอบคุณใครไหมคะในความสำเร็จวันนี้อะไรครอบครัวหรืออะไรใดๆไหม
เออ
ก็ขอบคุณขอบคุณผมว่าอย่างแรกเราต้องขอบคุณอาอาจารย์ที่ที่คณะนะครับผมที่ก็อ่าเอ็นดูแล้วก็คอยช่วยอะไรเงี้ยบางอย่างเราก็ อ่ามีโดดคลาสไปบ้างก็ต้องไปขอตามงานมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆมหาลัยก็ช่วยผมเยอะมากๆทุกๆคนนะครับผมครอบครัวก็ support ได้ทำงานไปด้วยนะครับผมแล้วก็ทุกๆอย่างพี่ๆที่ทำงานอะไรเงี้ยเวลาเรามีอ่าปัญหาเรื่องเรียนอะไรเงี้ยเขาก็เข้าเข้าใจแล้วก็ช่วยเราตลอดครับ
ค่ะ
ครอบครัวว่าไงบ้างบิวกิ้นหลังจากความสำเร็จ
ครอบครัวก็ยิ้มยิ้มครับป๊าป๊าก็ยิ้มครับผมทุกคนก็ happy ก็ดีใจดีใจที่จบครับ
ค่ะมีของขวัญให้ตัวเองไหมคะ
ก็ จริงๆก็เหมือนเหมือนเราได้รางวัลทุกวันอยู่แล้วนะผมว่าทำงานอะไรเงี้ยเราก็ออกมาเจอคนออกมาทำอะไรต่างๆอะไรเงี้ยทุกๆเอ่อ accomplishment ของของชีวิตที่เราทำงานมาแล้วเราสามารถทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเป็นรางวัลของเราอยู่แล้วที่เราก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ตั้งใจเหนื่อยแล้วก็พอมาถึงวันนี้เราก็ได้ได้ได้อะไรกลับมาในสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเลยครับ
ค่ะวันนี้แฟนคลับมาทั่วสารทิศเลย
โอ้ครับ
คือเราประมาณการไหมคะว่าแบบมันเยอะมากประมาณเท่าไหร่เอ่ยคะแบบ
เพราะวันนี้ผมจริงๆผมไม่ได้ประมาณการเลยครับประมาณ ประมาณสามสี่พันอะไรเงี้ยครับผมมาที่ที่นี่ทั้งมหาลัยเขาก็น่ารักจัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะเห็นพี่พี่แอบเห็นแบบเออเขาเรียกอะไรพวงมาลัยน้ำใจเขาเรียกอะไรนะแบ่งแบ่งอะเยอะมากเลยอ่ะโอ้
เออใช่ซุ้มซุ้ม
อ๋อ
ซุ้มซุ้มเออ
เงิน
ยังไม่ได้ไปดูเลยผมยังไม่ได้ออกไปดูเลยก็ดีใจดีใจทุกๆครั้งอะไรเงี้ยแฟนคลับเขาก็ก็คอย
ใด
support ทุกครั้งที่เรามีมี ก้าวใหญ่ๆในชีวิตเลยครับคอนเสิร์ตวันเกิดอะไรเงี้ยเขาก็จะคอย support แล้วก็ให้ให้กำลังใจแล้วก็คอยยินดีกับความสำเร็จของเราตลอดครับ
วันนี้บัณฑิตก็จะ entertain ไหมคะหรือหรือแฟนคลับ entertain เรา
ครับ ก็เดี๋ยวช่วยๆกันครับช่วยๆกันช่วยๆกัน
อ่า เดี๋ยวว่าต่อไปนี้อ่า
ค่ะแต่ว่า อ่ะพีพีไหม
อ่า
อ่าพีพี
ต่อต่อต่อเดี๋ยวนี้ ต่อจากนี้คือก็มุ่งมั่นเรื่องสายบันเทิงทำงานวงการบันเทิงอย่างเดียวก่อน
ก็ก็อาจจะดูไปทั้งคู่ด้วยเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่างานงานตรงนี้มันก็ค่อนข้างค่อนข้าง settle แล้วเราก็มีมีหลายอย่างที่เราก็ก็เป็นความฝันแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ต้องรับผิดชอบอยู่อะไรเงี้ยพี่ๆหลายๆคนทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยครับก็ทำงานไปตามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เรื่องงานเรียนก็ ดูดูไปก่อนว่าเราเราสนใจอะไรในอนาคตถ้าเกิดว่ามีจังหวะและโอกาสที่ดีเราก็อยากจะหาความรู้ให้เราเพิ่มขึ้นตลอดครับ
แต่ถ้าเรียนต่อจะเรียนต่อในไทยหรือต่างประเทศ
ก็อันนี้ก็ก็ต้องก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งเหมือนกันก็จริงๆแล้วสองจิตสองใจก็มี มีดูไว้ทั้งสอง option ครับ
อ่าแต่ตอนนี้คือก็ลุยงานบันเทิงเต็มที่ไปก่อน
ใช่ครับงานบันเทิงมันก็มามาเรื่อยๆอยู่แล้วเราก็เราก็ดำเนินมันต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปก็ต้องก็ต้อง plan นะครับก็ต้อง plan ว่าเราจะสวิชไปจะต้องเบรกหรือว่าจะต้องยังไงอะไร
ใน ใน part ของการธุรกิจที่เคยเคยทำไปบ้างแล้วจะ เติบโตใหญ่ขึ้นไหม
ก็จริงๆมันก็เติบโตของมันอยู่เรื่อยๆช้าบ้างเร็วบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่แต่ละ unit ที่เราพยายามจะทำอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแต่ละ unit ผมก็มีมีทีมที่คอย support อยู่ในในทุกๆขาด้วยอะไรเงี้ยด้วยด้วยช่วงผมว่าด้วยช่วงจังหวะและโอกาสของตลาดด้วยว่าเราจะแบบเราจะก้าวได้เร็วได้ช้าหรือว่าอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยแต่ว่ายังไงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เราก็เต็มที่กับทุกอย่างที่เราทำอยู่แล้วครับ
อ่าค่ะพีพีให้สัมภาษณ์ว่า
หนึ่งล้าน
จะโอนให้หนึ่งล้านนะคะยังไงบ้าง
ยังไม่มีนะฮะยังไม่มีนะฮะยังไม่มีนะครับบัญชีผมเขามีใช่ไหมมี
ยังไงฮะ มีเลขบัญชีให้เลขบัญชีไปหรือยัง
ใช่แต่แต่ตอนนี้ยังขอยืนยันว่ายังไม่มีครับยังไม่มีอะไรมาเลยนะฮะอ่า
อ่ะแต่ว่าวันนี้เขามาแสดงความยินดีด้วย
มาครับมาครับใช่
เราจะเกิดการทวงเกิดขึ้นไหมคะ
ก็ไม่ ไม่อยากจะทวงหรอกฮะแต่ว่ารู้กันหมดแล้วนี่ฮะใช่ไหมฮะ
อ่า
ก็แต่ว่าผมบอกเขาว่าเขายังไม่ได้ให้อะไรผมนั่นเองเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังไม่ได้ทวงนะครับผม
แต่เขาบอกเขาเตรียมแล้วนะ
รอเขาเดี๋ยวรอรอดูรอดูผมก็รอดูอยู่เขาเตรียมอะไรมา
เขาจะบอกจะเปิดตัวยิ่งใหญ่จะนั่งบอลลูนมาจริงป่ะ
ไม่เห็นขับรถมานะฮะ ขับรถมานะฮะ
ค่ะแล้วที่บอกว่าถ้าโอนให้ล้านหนึ่งแล้วแบบให้โอนคืน
ก็คือ
ถ้าสมมติเขาโอนให้หนูแล้วหนูจะโอนคืนไหม
ไม่คืนครับคืนอะไรเราก็ไปทำสิ่งดีๆไปทำบุญไปทำอะไรครับผมใช่
เออแต่ว่าเขาก็ตั้งใจมายินดีด้วยนะรถติดมาไกลมากรู้สึกไงบ้างเอ่ยค่ะ
ใช่ครับ ก็ดีใจดีใจครับเพราะว่าพีพีเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ที่น่ารักกับผมตลอดทุกครั้งอะไรเงี้ยเหมือนกับเหมือนกับทุกๆคนเหมือนกับพี่ๆทุกคนเหมือนกับแฟนๆทุกคนเหมือนกับครอบครัวของผมอะไรเงี้ยที่อย่างที่บอกทุกครั้งที่ที่มีอะไรที่ที่เป็นก้าวใหญ่ๆเขาก็จะคอยมาแสดงความยินดีแล้วก็คอย support กันตลอดครับ
เนาะแล้วก็อ่ะ
จบจบจากคอนเสิร์ตใหญ่ก็แวะไปพักผ่อนเลย
อ่ะ
แบบไปพักผ่อนไปกับที่บ้านนะ
เออไปฮะ เป็นยังไงฮะกับทริปนี้
ตั้งใจตั้งใจออกไปพักผ่อนครับพอไปถึงกลับมาเหนื่อยกว่าเดิมอีกฮะ
เออ
ก็ไปกับครอบครัวก็สนุกดีผมว่ามันเป็นทริปที่อ่า พอพอช่วงที่ผ่านมาเราก็อาจจะห่างๆกับครอบครัวไปบ้างอากงอาม่าอาเจกอาโกป้ามาอะไรเงี้ยครับอันนี้มันเหมือนกับว่าเราก็ได้ไปใช้เวลาร่วมกันไปกินนอนร่วมกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ ก็ดีครับดีเป็นเป็นอีกเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราก็ต้องคอยดูแลครอบครัวเราที่เขาก็ดูแลเราอย่างดีมาตลอดเลยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับผม
มีโอกาสได้ไปเห็นแสงเหนือ โอ้ยากนะแบบหลายคนไปแล้วพลาดไม่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตั้งใจครับอันนี้ป๊าป๊าเขาตั้งใจมากเขาอยากแบบตั้งใจเพื่อไปดูแสงเหนือโดยเฉพาะเลยก็ไปถึงเขาก็มีความสุขมากเราก็ดีใจครับอาม่าอะไรเขาก็ได้ได้ได้ไปเที่ยวบ้างเพราะจริงๆอาม่าอากงก็เริ่มเริ่มอายุมากขึ้นการเดินทางอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง plan แบบละเอียดมากขึ้นหรือว่าก็ต้องคิดเผื่อเขาไปเยอะอะไรเงี้ย
พี่มีโควต้าพิเศษโทรหาทุกวันจริงเปล่าฮะ
ก็ อาจจะไม่ได้ทุกวันแต่ว่าโทรมาหลายหลายรอบหลายรอบหลายรอบเพราะเขาก็รู้ว่าเราก็ก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเราอะไรเงี้ยเขาโทรมาเขาก็คุยกับอากงอาม่าคุยกับป๊าป๊าอะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารักครับผม
ค่ะคือคืออยากมาเที่ยวด้วย
ก็คงอยากไปเขาก็เห็นถามบ้างอะไรเงี้ยครับถามบ้างเขาก็ไปเชียงใหม่เขาก็ผมเห็นเขาก็ happy ดีนะฮะ
อ่ะเหมือนแบบว่าแซวกันว่าแบบโทรหาตลอดอะไรเงี้ย
พี่ก้องแซว
ก็ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเขาโทรมานะครับผมผมไม่ไม่ได้โทรไป เขาโทรมาฮะสงสัยเขาจะคิดถึงผม
อ่าอ่ะเราเราไปไกลๆเราไม่คิดถึงเขาเหรอ
อ่า อะไรนะฮะ
เราไปไกลๆเราไม่คิดถึงเขาเหรอ
ก็มีบ้างแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็โทรมาครับอ่า
อ่า มันมี moment ไหนที่เห็นแบบภาพโอ้ยสวยจังเลยถ้าพีมาเห็นน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้ว่าจะส่งให้เขาดูอะไรเงี้ยจริงๆแล้วที่นู่นเรื่องสัญญาณอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีปัญหาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอ่ะก็
สุดท้ายแล้วเนาะ
อ่ะสุดท้ายขอบขอบคุณอ่ะ
อ่ะขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกคนที่คอย support เราบิวกิ้น
เป็นสื่อกลางตรงนี้ไปเลยลูกอ่ะ
ได้ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับที่มาไกลกันถึงที่นี่ครับรถติดมากเลยนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่รอกันอยู่ในยิมเนเซียมนะครับขอบคุณทุกคนที่มาแล้วก็อยากจะมาร่วมแสดงความยินดีนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดีใจมากๆทุกๆครั้งนะครับผมตั้งแต่ อย่างที่ผมบอกทุกครั้งวันเกิดหรือว่ามีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยทุกๆคนก็น่ารักแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีตลอดผมก็ มีความสุขมากแล้วก็ขอให้ความสุขนี้กลับไปสู่ทุกคนเช่นกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ